สวัสดีค่ะ วันนี้พิมจะมาแบ่งปันเทคนิคดีๆ กับการจัดการหนี้บัตรเครดิตนะคะ ตอนนี้เนี่ยพิมก็ถามตัวเองว่าพิมมีบัตรเครดิตเอาไว้เพื่ออะไรนะ ตอนก็คือเหมือนกับ ไว้เพื่อใช้เงินในอนาคตหรือไว้เพื่อทำอะไร พิมก็มาย้อนถามตัวเองละพิมรู้สึกว่าพิมไม่ใช้เงินในอนาคตแล้วล่ะ มันแบบปวดหัว บางครั้งเนี่ยแบบเฮ้ยเราใช้อะไรไปมากมายเนี่ย แล้วต้องมานั่งจ่ายเงินบัตรเครดิต แต่ว่าโอเคยังไม่ถึงกับต้องผ่อนหนี้บัตรเครดิตนะ ตอนนี้พิมพ์วิธีการทำงานคืออะไร อย่างวันก่อนพิมพ์ไปตรวจสุขภาพมา 6,000 กว่าบาทใช่ไหม พิมพ์มาดูเลยในแอปอย่างสมมติของกสิกรที่พิมพ์ใช้อยู่นะ พิมพ์ก็มาดูเลยค่ะ ว่า บัตรเครดิตของพิมพ์เนี่ย มันมีช่องอยู่อันนึงเนาะที่เหมือนกับประมาณว่าช่องสุดท้ายอ่ะ แอมเวย์วีซ่าใช่ไหม มี ยอดวงเงินอยู่ที่130,000ยอดเงินใช้ไปเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพิมพ์ก็จ่ายเลยค่ะ กดจ่ายบิล แล้วก็ จ่ายบิลแล้วก็ระบุจำนวนเงินตามยอดที่เราใช้ไปเลยนี่นะคะ เพราะอะไรคะ ทำไมพิมจะต้องอ้าวมีบางคนบอกว่างั้นรอจ่ายตอนเขาเรียกเก็บสิ ทำไมต้องไปจ่ายก่อน ตอนนี้พิมบอกไม่เอาแล้วมันปวดหัว เงินเรามีไว้อะใช้นะตอนที่จำเป็นและใช้ตามวงเงินที่เรามีตามเงินที่เรามีไม่เอาเงินในอนาคตมาใช้แล้วค่ะ พิมพ์ใช้บัตรเครดิตเพื่อเก็บสะสมแต้มเท่านั้นแลกของรางวัลหรือว่าแลกพวกบัตร voucher ต่างๆแค่นั้นพอไม่เอาเงินมาใช้แล้วมาจ่ายต้นเดือนหรืออะไรต่างๆแล้วค่ะเหนื่อย ลองดูนะคะวิธีการใช้ปุ๊บจ่ายปั๊บเอาคะแนนสะสมของบัตรเครดิตมาแลกของรางวัลพอแค่นั้นค่ะบ๊ายบายลองดูนะ